ปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องของการลงทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยให้ความสนใจกันเยอะมากๆเพราะว่าการลงทุนมันก็คือช่องทางการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งใช่ไหมคะใครๆก็สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษามหาลัยวัยทำงานหรือแม้แต่วัยเกษียณก็ตามค่ะซึ่งไอ้คำว่าการลงทุนเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากๆเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นการเทรด Forex อย่างที่เราได้รู้จักกันอยู่แล้วแต่วันนี้ค่ะแอดมีการลงทุนรูปแบบใหม่เลยที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะคะนั่นก็คือการ Copy Trade นั่นเองค่ะแล้วการ Copy Trade คืออะไรนะคะการ Copy Trade เนี่ยมันก็คือการลงทุนค่ะโดยที่เรานะคะจะไปทำการคัดลอกกลยุทธ์การเทรดของเทรดเดอร์ที่เรานะคะเลือกไว้นะคะซึ่งเราจะเรียกกันว่า Master นั่นเองค่ะถ้าเทรดเดอร์ที่เราเลือกนะคะเทรดได้กำไรเราก็จะได้กำไรตามไปด้วยนั่นเองค่ะ Master ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นกันแบบแฟร์ๆเลยนะคะโดยจะหักจากกำไรที่เราได้ตามเปอร์เซ็นต์ที่ Master ได้กำหนดนั่นเองค่ะทุกคนแต่ถ้า Master เทรดขาดทุนเราก็จะขาดทุนตามไปด้วยแต่ว่าเราจะไม่เสียค่าคอมมิชชั่นนั่นเองค่ะสิ่งที่ทำให้การลงทุนในรูปแบบการ Copy Trade อันนี้มันน่าสนใจนะคะก็เพราะว่าการลงทุนรูปแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะทำกำไรให้เราได้เร็วมากๆต่างจากการลงทุนรูปแบบอื่นๆใช่ไหมคะกว่าเราจะได้กำไรหรือว่าปันผลทีเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเลยใช่ไหมคะบางทีเราเป็นเดือนเป็นปีก็มีค่ะการ Copy Trade นะคะก็เลยเป็นการลงทุนที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับนักลงทุนยุคใหม่เอามากๆนะคะที่ต้องการทำกำไรแบบรวดเร็วเลยนะคะเพราะอย่างที่ทุกคนรู้กันใช่ไหมคะว่าตลาด Forex เนี่ยมันเป็นตลาดการลงทุนที่มีการซื้อขายตลอดเวลาเลยนะคะ5วันต่อสัปดาห์เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานะคะกดคัดลอกกลยุทธ์เนี่ยระบบนะคะก็จะทำการ Copy Trade การเทรดของ Master ที่เราได้เลือกทันทีที่ Master เข้าทำกำไรซื้อขายค่ะซึ่งเรานะคะก็จะได้กำไรจากเงินทุนที่เราได้ทำการลงทุนไปนั่นเองค่ะสมมุติว่าเราพอใจกับผลกำไรที่ Master ได้ทำให้เราแล้วใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะกดยกเลิกการคัดลอกได้เลยค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องรอ Master กดปิดออเดอร์ก็ได้เช่นกันนะคะทุกคนเลยทำให้การ Copy Trade เนี่ยมันเป็นการลงทุนที่เรียกได้ว่ายืดหยุ่นมากๆค่ะและแอดนะคะก็ได้มีการศึกษาเองด้วยนะคะแล้วก็ลอง Copy Trade เองด้วยแอดได้ Copy Trade กับ Broker XM ค่ะโปรแกรมเนี่ยเขาจะชื่อว่า XM Copy Trading นะคะเหตุผลที่แอดเนี่ยเลือกใช้ XM อย่างแรกเลยก็คือแอดใช้งานกับโบรกเกอร์นี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของระบบเขาเนี่ยค่อนข้างใช้งานง่ายแล้วก็มีความปลอดภัยชัวร์อยู่แล้วค่ะที่สำคัญเลยนะคะมี master ให้เลือกแบบเยอะมากๆนะคะแถมในเรื่องของ rate ค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยก็ต่ำมากๆนะคะซึ่งใน XM Copy Trading เนี่ยเราสามารถที่จะกระจายความเสี่ยงไปคัดลอก master หลายๆคนได้นะคะสมมุติว่าแอดมีเงินทุน200 ดอลลาร์แล้วกันนะคะแอดสามารถ เลือกกระจายการลงทุนคัดลอกเทรดกับ master หลายๆ คนได้เลยจากเงิน 200 ดอลนั้นนะคะ แต่ก็ต้องดูว่าในเรื่องของเงินลงทุนขั้นต่ำเนี่ยของ master แต่ละคนเท่าไหร่ด้วยนะคะทุกคน ระบบของ XM เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถค้นหาหรือว่าเลือก master ได้ง่ายมากจาก category ที่ทาง XM เขาได้แบบจัดสรรเอาไว้ให้นะคะ ซึ่ง master แต่ละคนก็จะมีเงื่อนไขการคัดลอกเทรดที่มันต่างกันค่ะ เช่นในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะคะ มีให้เราเลือกตั้งแต่ 10% 20% 30%ก็ว่ากันไปนะคะ หรือว่า master บางเจ้าไม่มีเก็บค่าธรรมเนียมเลยก็มีเช่นกันค่ะ มาพูดถึงในเรื่องของเงินลงทุนกันบ้างนะคะ หลายๆ คนอาจจะกังวลว่าการ Copy Trade ต้องใช้เงินลงทุนขั้นต่ำเนี่ยเยอะหรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่ามีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยเลยนะคะทุกคนแล้วแต่ master คนไหนจะกำหนดเงินลงทุนขั้นต่ำไว้เท่าไหร่นั่นเองค่ะ การลงทุน Copy Trade นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนที่ใครๆก็สามารถลงทุนได้เลยนะคะ ถึงจะไม่มีประสบการณ์นะคะ หรือว่าความรู้ด้านการเทรด Forex มาก่อน ก็สามารถเข้ามาลงทุนได้เช่นกันค่ะ ขอเพียงแค่เรารู้จักวิเคราะห์แล้วก็เลือก master ให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนก็พอค่ะ ใครที่สนใจการลงทุนรูปแบบของ Copy Trade นะคะ ก็สามารถเปิดบัญชี XM Copy Trade ผ่านลิงก์ของ TradeRider ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคน แต่แอดมินจะบอกว่าทุกการลงทุนนะคะมีความเสี่ยงหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ลงทุนนะคะก็ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุนนะคะ